ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ KruPraew
การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับ KruPraew อีกแล้วนะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ KruPraew จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องย่อยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับพืช แต่คลิปนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานที่ สิบสี่ ขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ จะเป็นใบงานที่ สิบสี่ ค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งพืช สัตว์และมนุษย์นะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะมีการสืบพันธุ์นะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงพันธุ์ โดยลูกที่เกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ ก็คืออะไร สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ เมื่อมีลูกหลานออกมา ลูกอาจจะมีลักษณะคล้ายหรือเหมือนพ่อแม่นะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็เช่น เสือ สุนัข แมว เป็นต้นนะคะ ลูกเสือก็จะคล้ายหรือเหมือนแม่เสือ ลูกสุนัขก็จะคล้ายหรือเหมือนพ่อแม่สุนัขแบบนี้นะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วค่อยฟักออกมาเป็นตัวนะคะ อย่างเช่น ไก่ งู เป็ด กบ ปลา พวกนี้นะคะ เมื่อลูกฟักออกมาจากไข่แล้วเจริญเติบโตนะคะ ลักษณะของลูกก็จะเหมือนหรือคล้ายกับพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ อย่างในรูปภาพตัวอย่างข้างล่างนะคะ KruPraew ยกตัวอย่างมามีครอบครัวของสุนัข ครอบครัวกระต่าย แล้วก็เจ้าไก่น้อยค่ะ ไก่น้อยเป็นตัวแทนของสัตว์ที่ออกลูกด้วยไข่นะคะ ออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วก็ค่อยฟักตัวออกมาเป็นตัวเนาะ ตัวเนี้ยเมื่อมันฟักออกมาแล้วมันก็ต้องคล้ายกับแม่ไก่พ่อไก่ถูกไหมลูก ครอบครัวสุนัขก็เช่นเดียวกันค่ะ พ่อจะมีตัวสีน้ำตาลเนาะ แม่สีขาวใช่ไหมคะ แต่ลูกออกมาสีเหมือนใครคะ สีเหมือนแม่ค่ะ เห็นไหม เราจะมีลักษณะบางอย่าง เออสุนัขนะคะ จะมีลักษณะบางอย่างที่คล้าย คล้ายพ่อคล้ายแม่ของเขานั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันกับครอบครัวตะกัด ครอบครัวของกระต่ายค่ะ สัตว์ก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่นกันนะคะ ลูกก็จะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่นะคะ ลักษณะบางลักษณะจะไม่ปรากฏในรุ่นของลูก แต่จะไปปรากฏในรุ่นของหลาน ตัวอย่างที่ KruPraew ยกมาข้างๆนี้นะคะ เป็นครอบครัวของลูกม้า แล้วก็ครอบครัวของลูกสุนัขนะคะ ลูกม้าตัวนี้แม่มันสีแดง พ่อมันสีเทา แต่เมื่อปรากฏออกมาเป็นตัวมันนะคะ ก็คือในรุ่นของลูกนั่นเอง เป็นสีเทา แต่ว่าในรุ่นของหลานก็อาจจะเป็นสีแดงเหมือนแม่มาก็ได้นะคะ รูปข้างล่างนะคะ เป็นครอบครัวของลูกสุนัข พ่อสุนัขมีสีขาว แม่สุนัขมีสีขาว แล้วก็เป็นลายด่างสีดำนะคะ แต่ลูกออกมาเหมือนใครคะ เหมือนพ่อ ดังนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสีขนเหมือนแม่นะคะ สีขนเหมือนแม่อาจจะปรากฏในรุ่นของหลานก็ได้ค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ คืออะไร เป็นลักษณะที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่นะคะ ไปสู่รุ่นลูกนั่นเอง ซึ่งมีหลายลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็คือสีตา สีตาก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเหมือนกันนะคะ สีขนก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เกล็ด อยู่ในพวกกิ้งก่าในปลาพวกนี้นะคะ ก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรม มีเกล็ดสีนี้ สีน้ำเงิน เกล็ดสีทองอะไรพวกนี้นะคะ เป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ลวดลายบนผิวหนังนะคะ อย่างในตัวอย่างก็เป็นแมวป่าเนาะ ก็จะมีลวดลายนะคะ ในตัวของเขา เมื่อเขาผสมพันธุ์กับตัวผู้ เขาก็จะมีลูกแมวป่าออกมา ก็จะมีลวดลายบนผิวหนังคล้ายกับพ่อแม่ของแมวป่านั่นเองค่ะ ใบหน้า ใบหน้าของสุนัข ใบหน้าของแมว ใบหน้าของหมู ใบหน้าของวัวพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เขาโดนถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อกับแม่นะคะ มาสู่ตัวเขานั่นเอง ใบหูก็สามารถถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรมค่ะ แล้วก็ยังมีปากนะคะ รูปปาก หาง แล้วก็ลักษณะขนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เราได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่เราอย่างตัวลักษณะขน KruPraew เลือกมาเป็นเม่นแคะ เม่นแคะนะคะ เขาจะมีขนที่แหลม เป็นขนของเขานะคะจะมีเป็นหนามแหลมใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเขา ลักษณะขนของเขาแบบนี้ก็จะคล้ายกับพ่อแม่เขาถูกไหมลูก นั่นก็คือนี่ทั้งหมดที่ KruPraew พูดมานะคะ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่ลูกได้นั่นเองค่ะ การสืบพันธุ์ของสัตว์นะคะ แบ่งออกเป็นสองเพศ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แล้วก็การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แต่ตอนนี้ในสไลด์นี้นะคะ มาพูดถึงการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศกันก่อนนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ เป็นการสืบพันธุ์ของสัตว์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีการผสมพันธุ์กันระหว่างอสุจิของสัตว์เพศผู้และไข่ของสัตว์เพศเมียค่ะ เป็นการเพิ่มจำนวนลูกหลานที่ไม่ต้องอาศัยเพศเข้ามานะคะ และไม่มีการผสมกัน ผสมกันของเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองค่ะ แต่มีตัวอย่างที่ KruPraew ยกมานะคะ ก็เช่น การแตกหน่อของไฮดรานะคะ หรือการแบ่งเซลล์ของแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะ ก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แต่เรามาขยายความหมายการเข้าใจมากขึ้นในสไลด์ต่อไปค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือการงอกใหม่ค่ะ ลำตัวท่อนที่ขาดออกจากตัวเดิมนะคะ จะสามารถงอกกลายเป็นตัวใหม่ที่สมบูรณ์ได้ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ในรูปภาพนะคะ KruPraew ยกตัวอย่างมา ดาวทะเล แล้วก็พานาเลีย พานาเลียเรียกอย่างหนึ่งว่าหนอนตัวแบนนั่นเองค่ะ ดาวทะเลนะคะ เมื่อมันร่างกายของมันถูกตัดท่อนออกนะคะ ท่อนสองท่อนเนี้ยโดนตัดหนึ่งตัวมันโดนตัดออกมาเป็นสองท่อนใช่ไหมลูก มันก็จะไปแตกออกมาใหม่เป็นปลาดาวทั้ง แตกออกมาเป็นปลาดาวที่สมบูรณ์ได้ถึงสองตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างตัวอย่างข้างๆนะคะ ก็คือการงอกใหม่ของพานาเลีย หรือการงอกใหม่ของหนอนตัวแบน เราเอาหนอนตัวแบนมาหนึ่งตัว เรามาตัดส่วนหัว ส่วนหาง ส่วนหัวก็ไปงอกมาเป็นหนอนตัวแบนเต็มตัว ส่วนหางก็ไปงอกขึ้นมาเป็นหนอนตัวแบนเต็มตัวนะคะ ก็ได้หนอนตัวแบนมาถึงสองตัวจากหนึ่งตัวที่มันเกิดการงอกใหม่นั่นเองค่ะ การงอกใหม่นะคะ ตัวอย่างของสัตว์มีแค่ดาวทะเลแล้วก็พานาเลียนะ จำให้ดีนะคะ เดี๋ยวเด็กเด็กๆจะต้องได้ใช้ตอบในใบงานที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองก็คือการแบ่งเซลล์เป็นสองส่วน จากสัตว์เซลล์เดียวหนึ่งตัวนะคะ สามารถแบ่งเซลล์ออกเป็นสองส่วนมันเหมือนกันได้นะคะ อย่างเช่น อะมีบา ยูกลีนา แล้วก็พารามิเซียมนะคะ แต่ตัวอย่างที่ KruPraew ยกมาก็คือพารามิเซียมกับยูกลีนานะคะ พารามิเซียมคราวแรกมันมีหนึ่งเซลล์ลูก แต่คราวนี้มันแบ่งตัวเองออกเป็นสองส่วน ก็คือมี มันอะแบ่งเซลล์ออกเป็นสองเซลล์เด็กๆจะเห็นว่าแต่ก่อนมันก็มีหนึ่งเซลล์แหละ แต่ตอนนี้มันกำลังจะแบ่งตัวกันออกใช่ไหมคะ เป็นสองส่วน แล้วก็ข้างๆนะคะจะเป็นยูกลีนา ยูกลีนานะคะ มีหนึ่งส่วน มีหนึ่งตัวแหละ แต่พอมันโดนแบ่งเซลล์ออก มันก็จะกลายเป็นยูกลีนาสองตัวทันทีนะคะ นี่ก็คือประเภทที่สองการแบ่งเซลล์เป็นสองส่วนนะ ต่อไปนะคะ การแตกหน่อเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศประเภทที่สาม เป็นการสร้างหน่อบนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ เมื่อหน่อเจริญขึ้นจะหลุดออกไปเป็นตัวใหม่ก็อย่างเช่นไฮดราปะการังฟองน้ำค่ะ แต่ในตัวอย่างที่เด็กๆเห็นตอนนี้คือไฮดรานะคะ ไฮดรามันเด็กๆจะเห็นว่าในภาพที่หนึ่งนะคะ มันจะมีส่วนติ่ง ก็ส่วนติ่งเนี้ยก็คือการงอกใหม่ การที่หน่อน่ะเจริญเติบโตข้างๆกับร่างกายเดิม พอหน่อตัวนี้ เจริญเติบโตใช่ไหมคะ ในระยะที่สองมันก็จะเริ่มโตเต็มวัยขึ้น ระยะที่สามมันก็โตมากขึ้นนะคะ งอกใหม่ในต้นเดิมนะคะ พอคราวนี้ระยะที่สี่ไฮดราตัวเนี้ยมันจะหลุดออกมาค่ะ หลุดออกมามาเป็นไฮดราตัวใหม่ เป็นต้นใหม่นั่นเองค่ะ นี่ก็คือการแตกหน่อนะคะ การแตกหน่อใช้ได้ในไฮดรากับกาลังแล้วก็ฟองน้ำค่ะ ต่อไปเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเป็นการสืบพันธุ์ที่เราต้องอาศัยเพศโดยที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจินั่นเองค่ะ กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือไข่ อสุจิกับไข่มาผสมกันจะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิต หน่วยใหม่นะคะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนพ่อกับแม่ก็คือเกิดมาเป็นสิ่งชีวิตใหม่นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ การปฏิสนธิภายนอกนะคะ ก็คือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ อสุจิผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ก็คือไข่นั่นเอง ไข่ของตัวเมียผสมพันธุ์กับอสุจิของตัวผู้นะคะ โดยมีน้ำเป็นตัวกลางช่วยให้อสุจิเคลื่อนที่นะคะ ไปผสมกับไข่ได้ เป็นการผสมพันธุ์ภายนอกร่าง อ่ะ ภาย ขอโทษค่ะ เป็นการผสมพันธุ์ภายนอกร่างกายตัวเมีย หลังจากนั้นนะคะ ไข่ที่ได้รับการผสมอ่ะ จะฟักเป็นตัวต่อไปค่ะ อย่างในรูปภาพนะคะ รูปภาพทางซ้ายมือจะเป็นปาดตีนเหลืองค่ะ ปาดตีนเหลืองกำลังผสมพันธุ์กันนะคะ โดยมีการปฏิ การปฏิสนธิภายนอกค่ะ ร่างกายตัวเมียก็คือตัวสีเขียวอมฟ้านะคะ มีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ตัวผู้ก็คือตัวสีน้ำตาล ตัวเมียแต่ตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะเด็กๆ เป็นการปฏิสนธิภายนอกค่ะ แล้วพอคราวนี้มันวางไข่ออกมาแล้วใช่ไหมคะ รูปข้างๆจะเป็นวัฏจักรค่ะ วัฏจักรการเจริญเติบโตของมัน จากไข่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นตัวอ่อน พอตัวอ่อนมันจะกลายเป็นลูกออส พอลูกออสมันจะเริ่มมีขาหน้าเริ่มงอกนะคะ พอขาหน้าเริ่มงอกแล้วมันจะกลายเป็น เริ่มหายใจทางปอดคือจะเป็นกบเป็นลูกออสแต่ยังคงมีหางนะคะ และต่อไปพอคราวนี้หางมันหายมันจะกลายเป็นลูกกบ พอลูกกบแล้วก็มันจะกลายเป็นตัวกบที่โตเต็มวัยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรนะคะ วัฏจักรของ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แต่ตอนนี้เป็นการสืบพันธุ์ที่เป็นการปฏิสนธิภายนอกค่ะ อันนี้ KruPraew ขยายภาพให้เด็กเห็นมากขึ้นนะคะ การปฏิสนธิภายในคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจินะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือไข่ของมันนั่นเองภายในร่างกายของสัตว์ตัวเมีย จากนั้นไข่ที่ได้รับการผสมมาแล้วนะคะ จะเจริญเติบโตภายในร่างกายของสัตว์ ตัวเมียทำให้สัตว์ตัวเมียตั้งท้อง และเมื่อครบกำหนดคลอดนะคะ ก็จะออกมาเป็นลูกสัตว์น่ารักน่ารักที่เด็กเห็นนะคะ ก็อย่างนกบ้าง อย่างนกนะคะ ลิง พวกนี้เนาะ นกก็จะ พอมันคลอดออกมาเป็นไข่แล้วมันค่อยฟักตัวใช่ไหมลูก ลิงนะคะ ก็จะคลอดออกมาเป็นตัวเลย ถูกไหม พ่อ พ่อลิงแม่ลิงผสมพันธุ์กัน แล้วก็แม่ลิงตั้งท้อง แล้วก็คลอดออกมาเป็นลูกลิง ลิงน้อยที่เราเห็นกันแบบนี้นะ นอกจากนี้นะคะ ที่เด็กๆเห็นอีกก็จะมีพวกแบบสุนัขเอยแมวเอยก็จะเป็นการปฏิสนธิภายในเนาะ มาดูใบงานที่สิบสี่กันค่ะ ใบงานที่สิบสี่จะอยู่ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่ง จงยกตัวอย่างการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของสัตว์มาอย่างน้อยสองชนิด การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ KruPraew พูดไปแล้ว มีสามประเภทเด็กๆจำได้ไหมคะ แต่ให้เด็กๆยกตัวอย่างมาแค่สองชนิดนะคะ ตอบลงมาให้ KruPraew เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ข้างล่างให้นักเรียนเขียนแผนภาพ แสดงวัฏจักรการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสัตว์ มาตามความเข้าใจของนักเรียนค่ะ ที่ KruPraew ยกตัวอย่างในเรื่องของกบ เด็กๆก็สามารถมา เปลี่ยนแปลงหรือเขียนเป็นวัฏจักรของการสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศของสัตว์ตัวอื่นก็ได้ เด็กๆก็วาดรูปมาให้ KruPraew เข้าใจแบบคร่าวๆนะคะ หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้จาก เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ค่ะ สิ่งเหล่านี้เด็กๆก็สามารถที่จะนำไปเรียนไปต่อยอดได้อีกนะคะ วันนี้ KruPraew ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ KruPraew ด้วยนะคะ